อ่ะสวัสดีทุกคนเลยนะ วันนี้เราจะมาทำอะไรให้ดู น้ำพริกหนังไก่กรอบนะ เอาที่ตักมา น้ำพริกหนังไก่กรอบ กรอบอร่อยแล้วก็ขายดี ขายดี พอๆกับน้ำพริกหมูกระจกแล้วก็น้ำพริกกากหมูที่พี่ญาทำให้ดูนะ มันไม่ยาก วิธีทอดหนังไก่พี่ญาก็ทำให้ดูแล้วนะเอาเดี๋ยวเราตามไปดูพี่ญากันนะว่าพี่ญาทำยังไงน้ำพริกหนังไก่กรอบนะบอกละเอียดเลยนะเอาติดตามไปดูพี่ญากันเลย เอาเรามาดูวิธีทำน้ำพริกหนังไก่กรอบนะ อันนี้ก็เป็นเมนูหนึ่งที่ขายดีนะร้านพี่ญา เอาเรามาดูเลยนะ สอนละเอียดเลยนะ ถ้าใครเอาไปทำได้ก็ขายดีนะ ขายใน Facebook ก็ได้ ขายในเพจได้ เอามา น้ำมันหมู1 กิโลใส่ไป ใส่กะปิ กะปิ2 ขีด กะปิดีหน่อยนะกะปิดีหน่อยนะ ต้องหอมๆนะนี่กะปิดี2 ขีดกะปิดี2 ขีด ไม่มีอะไรยากน้ำพริกหนังไก่นะ หนังไก่ทอดเราก็ทำให้ดูแล้วนะ หนังไก่ทอดอะเราทำให้ดูไปแล้วหนังไก่ทอดที่จะเอามาทำน้ำพริกหนังไก่อะนะ หนังไก่ต้องกรอบๆเราเจียวกะปิให้หอมใช่ป่ะ เจียวกะปิให้หอม ทุกอย่างอะน้ำพริกอะต้องเจียวกะปิให้หอมก่อนนะมันถึงจะอร่อย ถ้ากะปิไม่หอมนะมันก็จะไม่อร่อยกลิ่นมันไม่น่ากินเนาะอันนี้สอนจริงสอนละเอียดนะใครเอาไปทำขายได้ก็ขายดีแล้วก็ขายในเพจขายในออนไลน์ได้เลยนะ แต่พี่ญาขายไม่แพงไงพี่ญาขายโลละ200 บาท แต่ถ้าคนอื่นทำเขาก็ไปขายได้ราคากว่านี้นะกะปิหอมพริกแกงพริกแกงเผ็ดใส่ไปพริกแกงเผ็ดนี่พริกแกงเผ็ดนะ1 กิโลเอามาดูพริกแกงเผ็ด1 กิโลใส่ไปนี่พริกแกงเผ็ดนะ1 กิโลเอาใส่ไปทำเหมือนกันน้ำพริกหมูกระจกอะแต่เปลี่ยนจากหมูกระจกเป็นหนังไก่แค่นั้นเองเอาเราก็เจียวให้หอมนะพริกแกงอะถ้าเจียวพริกแกงไม่หอมใช่ไหมน้ำพริกมันก็ไม่หอม ต้องเจียวพริกแกงให้หอมเจียวไปเรื่อยๆเรื่อยๆสีสวยเห็นไหมเจียวไปเรื่อยๆเจียวพริกแกงไปให้หอมหอมหอมเลยนะไฟนี่คือไฟกลางๆอันนี้เวลาเจียวพริกแกงนะไฟกลางๆเจียวไปเรื่อยๆไฟกลางๆนะไฟกลางๆเจียวไป ผัดไปเขาเรียกว่าผัดไปพี่ญาก็จะเรียกเจียว ผัดไปเรื่อยๆ ผัดไปเรื่อยๆเลยนะ ผัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เคี่ยวไปจนกว่าพริกแกงจะหอมอ่ะ หนังไก่เรานะ เราทอดให้มันพอดีอย่าให้เค็ม แต่อันนี้สูตรนี้นะไม่ต้องใส่เกลือนะ เพราะว่าหนังไก่มันมีรสเค็มอยู่แล้ว หนังไก่นี่มันจะมีรสเค็มกว่าหมูกระจกไง เราไม่ต้องใส่เกลือเลย อันนี้รสสูตรนี้นะ เกลือไม่ต้องใส่ เพราะในพริกแกงมันก็มีความเค็มอยู่บ้างแล้วนะ เจียวไปเรื่อยๆ เจียวไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วใส่อะไร เนี่ยมันเริ่มหอมแล้ว เริ่มหอม เริ่มสุกแล้วใช่ไหม ต้องหอมจริงๆนะ ถ้าไม่หอมไม่สุกนะ มันจะไม่อร่อย มันจะเก็บได้ไม่หลายวันนะ ถ้าพริกแกงไม่สุก มันจะเก็บได้ไม่หลายวัน ใส่ไป พอนี้เราพอพริกแกงสุกใช่ไหม เราก็เริ่มเบาไฟแล้ว ตอนนี้เบาไฟลงมา ลดไฟลงมานิดนึง ลดไฟลงมานิดนึงนะ ไป เสร็จแล้ว ใส่รสดี หรือไม่ก็เขาเรียกว่าผงปรุงรสไก่นะนี่ ผงปรุงรสไก่ใส่ไป ใส่ไป ผงปรุงรสไก่ประมาณ 50 กรัม ใส่ไปผงปรุงรสไก่นะ 50 กรัม ชูรส 20 กรัม ใส่ไป 20 กรัมพอ ชูรส 20 กรัม แล้วก็พริกป่น พริกป่น เอาไม่ดูถุงก่อน ดูถุงก่อน พริกป่นต้องเติมไปนะ เพิ่มความเผ็ด เพราะบางทีพริกแกงมันไม่เผ็ด เอาใส่ไป พริกแกง ประมาณ 200 กรัม พริกแกงอะนะ เอ้ยไม่ใช่ พริกป่น พี่ญาพูดผิด พริกป่น 200 กรัม ใส่ไปเอาผัด ตอนนี้ก็คือไฟอ่อนนะ ไฟอ่อนๆนะ ทอดไฟอ่อนๆ ผัดไฟอ่อนๆ ตอนนี้พอถึงตอนนี้แล้ว น้ำตาลทราย มาดูน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายโล 3 ขีด 1 กิโลกับ 3 ขีดใส่ไป อันนี้ผัดออกมาแล้วได้น้ำพริกหนังไก่กิโล
ได้อยู่12 โล
น้ำพริกหนังไก่ 12 โลนะ สูตรนี้นะ สูตรนี้นะ ได้น้ำพริกหนังไก่ 12 โลอ่ะ น้ำตาลโล 3 ขีด ก็คือ 1,300 กรัม ถึงตอนนี้ต้องเบาไฟนะ ไฟเบาๆนะ ไฟแรงไม่ได้นะ ไหม้นะ ถ้าไหม้แล้วก็กินไม่ได้เลย ผัดไป ผัดไป พอน้ำตาลเริ่มสุก พอน้ำตาลสุกนี่ก็คลุกหนังไก่เลยนะ หนังไก่อันนี้กิโลทอดแล้ว หนังไก่ทอดแล้ว6 กิโล หนังไก่ที่เราทอดเตรียมไว้อะนะ6 กิโลนะ ใส่ได้7 โลถึง7 โลอ่ะ6 โลก็ได้7 โลก็ได้ไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่ อ้าวพอน้ำตาลสุกใช่ไหม พอน้ำตาลสุก พอน้ำตาลเริ่มละลายนี่ก็ใส่หนังไก่ลงไปได้เลย อ้าวใส่หนังไก่ อ้าว นี่หนังไก่ หนังไก่นี้นะกิโล6 โลหนังไก่ทอดกรอบนะต้องกรอบๆนะนี่กรอบอย่างนี้นะ หนังไก่กรอบกรอบเลยนะเนี่ยกรอบๆนะอ๋อโอเคใส่ไป หนังไก่6 กิโล คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากัน เอาหนังไก่6 กิโล พอคลุกให้เข้ากันใช่ไหม คลุกเลย คลุกให้ทั่ว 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 วันนี้หวานแรงดี คลุกให้ทั่วนะ อ้าวคลุกให้ทั่ว เมื่อวานนี้ไม่ใช่หวานอันนี้หวานของจริง เอาคลุกให้ทั่ว วันนี้หวานคลุกเมื่อวานนี้ไม่ใช่หวานเอาคลุกเลย คลุกให้ทั่วเอาทั่วแล้วใส่อะไรกระเทียมเจียว กระเทียมเจียวมาตรงนี้ก่อน กระเทียมเจียว2 โลครึ่งใส่ไป ใส่เลย กระเทียมเจียว2 โลครึ่ง ผัดไปให้ทั่ว กระเทียมเจียว2 โลครึ่ง คลุกไปเลยคลุกไปเลยคลุกให้ทั่วๆให้หวานแรงดีวันนี้ เอาคลุกเลย คลุกให้ทั่ว พอทั่วแล้วใส่อะไรหอมเจียวหอมทอด หอมทอด2 ถุง1 กิโลใส่ไปหอมทอด1 กิโลกรัม หอมทอด1 กิโลคลุก ไม่มีอะไรยาก ง่ายไหม ลองไปทำขายกันดูนะ แต่หนังไก่ต้องกรอบนะถ้าหนังไก่ไม่กรอบนี้ ก็ไม่อร่อยนะ แต่ถ้าใครขี้เกียจทำก็สั่งพี่ญาได้นะ เห็นไหมเป็นสีเหลืองทองอร่าม โอเค เรียบร้อย อร่อยเหาะ กดแชร์ใครดูแล้วก็กดแชร์กดติดตามคนอื่นเขาจะได้รู้นะถ้าเราบอกให้คนอื่นได้มีความรู้เราก็จะได้บุญ ถ้าเราได้บุญแล้วเราก็จะได้มีช่องทางทำมาหากินนะทำอะไรก็ คล่องทำอะไรก็ไม่ติดขัดนะโอเค กดแชร์ให้พี่ญาด้วยนะบ๊ายบายจ้าพี่ญารักทุกคนเลยนะ